เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ 6 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาต่อกันเลยกับข้อ 92 ข้อ 92 เนี่ยโจทย์ถามว่า ข้อใดเรียงลำดับการเคลื่อนตัวของอสุจิ จากอัณฑะออกสู่ภายนอกร่างกายได้ถูกต้องนะคะ กอไก่ urethra ขอไข่ vas deferens คอควาย epididymis งองู seminiferous tubule โดย choice 1-5 นะคะ ก็จะเป็นการเรียงลำดับสลับกันเนอะตั้งแต่กอไก่ ขอไข่ คอควาย และงองู อ่ะ ในกอไก่ถึงงองูนะคะ มันเป็น ส่วนประกอบของระบบสืบพันธุ์เพศชายทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูกันก่อนนะคะว่าระบบสืบพันธุ์เพศชายเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง แต่ละส่วนเนี่ยทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับอะไรเนอะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูข้อนี้กันนะคะ ค่อยกลับมาเรียงลำดับการเคลื่อนตัวของอสุจิกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดู ส่วนประกอบของระบบสืบพันธุ์เพศชายกันเลยค่ะ ส่วนประกอบแรกของระบบสืบพันธุ์เพศชายนะคะ ก็คือ อัณฑะหรือว่า testis ค่ะ อัณฑะหรือว่า testis เนี่ยจะเป็นโครงสร้างที่เป็นอวัยวะหลักในการสร้างอสุจิ แล้วก็สร้างฮอร์โมนเพศชายนะคะ โดย อัณฑะเนี่ยจะอยู่ภายในถุงหุ้มอัณฑะหรือว่า scrotum ซึ่งถุงหุ้มอัณฑะนะคะ จะทำหน้าที่ช่วยปรับอุณหภูมิภายในอัณฑะให้เหมาะสมต่อการสร้างอสุจิค่ะ โดยอัณฑะนะคะจะประกอบด้วย2ส่วนหลักๆ ส่วนแรกเนี่ยก็คือ หลอดสร้างอสุจิหรือว่า seminiferous tubule โดยภายใน seminiferous tubule นะคะ จะประกอบด้วยเซลล์2ชนิดด้วยกัน เซลล์ชนิดแรกเนี่ยก็คือ Sertoli cell และเซลล์ชนิดที่2นะคะคือ Leydig cell Leydig ต้องสะกดด้วยตัว E นะคะ ขออภัยด้วย Leydig cell เนี่ยหรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า interstitial cell ก็ได้ สำหรับ Sertoli cell นะคะ จะมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการสร้างอสุจิ ส่วน Leydig cell หรือว่า interstitial cell เนี่ย จะทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนค่ะ อันนี้นะคะคือส่วนประกอบแรกของอัณฑะเนอะ seminiferous tubule ซึ่งภายในก็ประกอบไปด้วยเซลล์2ชนิด ต่อมานะคะอีกส่วนประกอบหนึ่งของอัณฑะเนี่ย ก็คือหลอดเก็บอสุจิค่ะ หรือว่า epididymis หลอดเก็บอสุจิเนี่ยก็คือเป็นบริเวณที่เก็บพักอสุจินะคะ แล้วก็จะคอยกระตุ้นการทำงานของเซลล์อสุจิค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นส่วนประกอบแรกของระบบสืบพันธุ์เพศชายก็คืออัณฑะเนอะ ต่อมาเรามาดูส่วนถัดไปค่ะ ก็คือท่อนำอสุจิหรือว่า vas deferens ท่อนำอสุจิหรือว่า vas deferens นะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการนำอสุจิให้เคลื่อนไปยังภายนอกร่างกายค่ะ ก็เป็นส่วนที่2ที่เป็นองค์ประกอบของระบบสืบพันธุ์เพศชาย ต่อมาเรามาดูส่วนถัดไปค่ะ ก็คือต่อมต่างๆที่อยู่ภายในระบบสืบพันธุ์เพศชายนะคะ สำหรับต่อมในระบบสืบพันธุ์เพศชายเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด3ต่อมด้วยกัน ต่อมแรกก็คือต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจินะคะ หรือว่า seminal vesicle ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิหรือ seminal vesicle เนี่ย จะทำหน้าที่สร้างแล้วก็หลั่งของเหลวที่มีสีเหลืองอ่อนนะคะ ประกอบด้วยเมือกต่างๆ แล้วก็ประกอบด้วยพวกวิตามินซี กรดอะมิโน น้ำตาลฟรุกโตส ที่เป็นแหล่งพลังงานของอสุจิค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นต่อมชนิดแรกเนอะต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ ต่อมามาดูต่อมชนิดถัดไปค่ะ ก็คือต่อมลูกหมากหรือว่า prostate gland ต่อมลูกหมากหรือว่า prostate gland นะคะ จะทำหน้าที่สร้างและหลั่งของเหลวที่มีคุณสมบัติเป็นเบส เพื่อทำให้ช่องคลอดของเพศหญิงเนี่ย มีสภาพเป็นกลางนั่นเองค่ะ เพื่อให้เหมาะสมกับการปฏิสนธินะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ prostate gland เนอะหรือว่าต่อมลูกหมาก ต่อมามาดูต่อมชนิดที่3ค่ะ ต่อมชนิดที่3ก็คือต่อมคาวเปอร์หรือว่า Cowper's gland ต่อมคาวเปอร์เนี่ยจะมีอีกชื่อหนึ่งนะคะก็คือ bulbourethral gland สำหรับหน้าที่ของต่อมคาวเปอร์หรือว่า bulbourethral gland เนี่ย ก็จะทำหน้าที่ หลั่งของเหลวนะคะที่ลดความเป็นกรดภายในท่อปัสสาวะของเพศชายค่ะ รวมไปถึงทำหน้าที่หล่อลื่นท่อปัสสาวะด้วย อันนี้นะคะก็เป็นต่อมทั้ง3ต่อมที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์เพศชายนะคะ ต่อมามาดูส่วนสุดท้ายค่ะที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์เพศชาย ก็คือองคชาตหรือว่าเพนิสนะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ย อัณฑะท่อนำอสุจิต่อมต่างๆแล้วก็องคชาตเนี่ยก็เป็นส่วนประกอบของระบบสืบพันธุ์เพศชายเนาะทีนี้เราก็รู้จักกับ องค์ประกอบและหน้าที่ของระบบสืบพันธุ์เพศชายส่วนต่างๆไปแล้วเราก็ย้อนกลับไปดูโจทย์กันเลยค่ะ โจทย์เนี่ยถามว่าข้อใดเรียงลำดับการเคลื่อนที่ของอสุจิจากอัณฑะออกสู่ภายนอกร่างกายได้ถูกต้องใช่ไหม อสุจิเนี่ยมันสร้างขึ้นมาที่ Sertoli cell ภายใน seminiferous tubule ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น seminiferous tubule เนี่ยก็ต้องเป็นจุดเริ่มต้นเป็นหมายเลขหนึ่งแน่ๆ ต่อมานะคะพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยอสุจิจะต้องถูกนำไปเก็บเอาไปพักที่ epididymis หรือว่าหลอดเก็บอสุจิ เพราะฉะนั้น epididymis จะต้องเป็นหมายเลข 2 ต่อมาค่ะ อสุจิเนี่ยจะถูกนำให้เคลื่อนไปออกไปยังภายนอกร่างกายเนี่ยผ่านท่อนำอสุจิหรือว่า vas deferens เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นเบอร์ 3 และสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะออกไปสู่ภายนอกร่างกายจริงๆเนี่ยมันก็ต้องผ่านท่อปัสสาวะหรือว่า urethra นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะเรียงลำดับแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นงองู คอควาย ขอไข่ แล้วก็กอไก่ ซึ่งก็ตรงกับใน choice ข้อ 4 นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อ 92 ก็เลยตอบ choice ข้อ 4 ค่ะสำหรับข้อนี้นะคะน้องๆก็ต้องรู้ก่อนว่าองค์ประกอบต่างๆที่เขาให้มานะคะมันคือส่วนใดของระบบสืบพันธุ์เพศชายแล้วก็ทำหน้าที่อะไรนะคะถึงจะทำโจทย์ในข้อ 92 ได้เนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห ข้อนี้ดีเกือบพลาดแล้วเชียว ข้อไหนดีอย่าลืมจดนะคะ